นิทานเรื่องวิถีชีวิตของช่างทอผ้า ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคอีสานของประเทศไทย มีชาวบ้านที่มีทักษะและฝีมือในการทอผ้ายายสมและลุงเพชรเป็นคู่รักที่มีความเชี่ยวชาญในการทอผ้าไหม พวกเขามีหลานสาวชื่อมะลิมะลิเป็นเด็กหญิงที่ชื่นชอบการเรียนรู้วิถีชีวิตของช่างทอผ้าและต้องการสืบสานวัฒนธรรมนี้ต่อไป วันหนึ่งมะลิถามยายสมว่า ยายสมทำไมเราต้องทอผ้าข้าอยากรู้ว่าการทอผ้ามีความสำคัญอย่างไร ยายสมยิ้มและตอบว่า มะลิการทอผ้าเป็นศิลปะและวิถีชีวิตของชาวบ้านเรามันไม่เพียงแต่เป็นการหาเลี้ยงชีพ แต่ยังเป็นการสืบสานวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ลุงเพชรเสริมว่า ใช่แล้วมะลิการทอผ้าไหมทำให้เรามีความภูมิใจในฝีมือของเรา มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขและเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ของชาวบ้าน วันนั้นยายสมและลุงเพชรพามะลิไปที่โรงทอผ้าเพื่อเรียนรู้วิธีการทอผ้าไหม พวกเขาสอนมะลิวิธีการเตรียมเส้นไหมและการทอผ้าอย่างละเอียดมะลิตั้งใจฟังและฝึกฝนตามคำแนะนำของยายสมและลุงเพชร ขณะที่พวกเขากำลังทอผ้าพ่อค้าชื่อพงษ์ก็มาที่โรงทอผ้าเพื่อดูงานและสั่งซื้อผ้าไหม ผ้าไหมของท่านสวยงามมากข้าต้องการสั่งซื้อเพื่อนำไปขายในตลาด ยายสมยิ้มและตอบว่า ขอบใจท่านพ่อค้าที่ชื่นชมผลงานของเรา เราจะทำผ้าไหมที่ดีที่สุดให้ท่าน มะลิรู้สึกภูมิใจและพูดว่า ข้าดีใจที่ได้เรียนรู้วิธีการทอผ้าและเห็นความสำคัญของงานนี้ข้าจะสืบสานวัฒนธรรมนี้ต่อไป ในช่วงเย็นหลังจากที่งานทอผ้าเสร็จยายสมลุงเพชรและมะลินั่งพักผ่อนและพูดคุยกันทุกคนรู้สึกภูมิใจในผลงานและความสามารถของตนเอง ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ การสืบสานวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นทำให้เรามีความภูมิใจและความสุขการเรียนรู้และการฝึกฝนทำให้เราสามารถสืบสานวัฒนธรรมนี้ต่อไปได้